นฤมล สวัสดี สวัสดีทุกคนค่ะชาวนครราชสีมาทุกท่านนะคะ ละโอยน้อละพี่เอ๋ย โอ้ยละน้อ หัวใจเอ๋ย ถ้าฟังคำคนล้อสาย เปรียบคือไฟ ละไม่ป่า สาวคนใดหัวซา เขาอุราเปื่อยมา คดีอายนั่นเยอะแยะ คงบานมาพาแก้ว คงบานมาพาแก้ว ลงตำแหน่งน้องกลางใจ คงถือบังคับให้ลุยไฟ หากเปิดใจ น้องไปแล้วน้องไปแล้วน้องไปแล้ว เคยฟังหมอลำเรื่องสีทนมโนราก่อนถูกพรานป่าเอาบ่วงคล้องนางไป มโนราเล่นน้ำเพลินใจ ก่อนถูกจับไปถวายเท้าสีทน แต่สำหรับน้องบ่ได้เล่นน้ำดอกอายแต่กำลังเล่นกับไฟ ที่เผาใจร้อนรน เพราะหลงหักอายแบบบ่มีเหตุผล ผู้เพียงว่าหักจน ถอนใจ บ่ยอม ว่าหากหมอลำ ว่าหากหมอลำสิเบื่อจากหากแค่บ่นอผู้ลาในหมอลำจนเบา สู้ขึ้นเศร้าสู้ขึ้นเศร้าสู้ตายน้ำพีน้ำพีผู้น้ำพีน้ำพีหากได้ดีของพี่ไอสิไปบ่มาเบิ่งสะเวน เบิ่งสะวันมันจะใส่คือมโนผู้ลานาง เสด็จพี่ สิเล่นกับไฟสิเผาสิไม่สิลุกสิลุกหักกันยังว่าสิพออุ่นมันบ่รู้โทนก็แล้วแต่อายความหาข้างขอบ่ห้องบ่ขอบ่เทียงผู้ใดบอกคำเดียวรู้ว่าโซตายคนมักบ่หายขอให้ มา ทอนี่สิถือปีกกลางหางมาทอนี่สิถือปีกกลางหางคือว่าน้องพี่นางเสือบินอยู่ถึงป่า พาลาว่าน้องพาละออกเสือเลยใจไอ้มีใครว่าสิบ่แค่เปิดเบิดสะเบิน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 เปิดเบิดสะเบิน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 คือว่าน้องพี่นางเสือบินอยู่ถึงป่าเจิดไปหาภาษาคนเอาหาขอแต่ไอ้คิดเห็นน้องซ้ำใจว่าทอนี่ว่าทอนี่สิถือปีกกลางหางคือว่าน้องพี่นาง เธอที่เด้อ น้องพี่เจอ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องแฟนเพลงนะคะชาวนครราชสีมานะคะ เวียงนฤมลค่ะรายงานตัวกับพี่น้องทุกท่านค่ะ เป็นของผู้ใด ตกหลุมหักเธอแล้วก็เบิดใจได้แค่สบตาแล้วก็มักหลายอ่อนซ้อนแท้เด้แล้วมันทางไกลเฮ็ดบุญอีหยังสักมาคัก วาสนาไผน้องสิได้หัวใจหากว่าเป็นน้องพ่อได้บ่ละอายแต่ยังมามักมักมักแล้วก็เบิดใจนึกคิดคักคักโอ้ยน้องหัก มา ขอให้คุณ ทั้งฟ้าเป็นใจ อย่าให้อายเป็นของผู้ใด เด้อ สาธุเด้อขอให้เธอยังบ่ทันมีภัยขอให้จงไว้ในเด้อหัวใจจงไว้นะจักหน่อยได้บ่น้อ สาธุเด้อขอให้เธออย่าได้เฝ้ามีภัยจงไปก่อนเขาคนเข้าใจเก็บไว้ใจแต่กับน้องได้บ่น้อ ได้บ่น้อ มักน้องบ่น้อ สายเอ๋ยพอแต่นั้นมาเห็นแก้วแววแววคนงามเอ๋ยอยากมีแฟนคือจังไอแท้ว่าได้ โอ้น้องเห็นมองน้องก็เห็นมีแหงเห็นแยงน้องก็เห็นคิดนำมักน้องนำแต่อายคนงามคนงามเอ๋ยคือโลแท้นอ ขอให้คุณ ทั้งฟ้าเป็นใจ อย่าให้อายเป็นของผู้ใด เด้อ สาธุเด้อขอให้เธอยังบ่ทันมีภัยขอให้จงไว้ในดาวหัวใจจงไว้นะจักหน่อยได้บ่น้อ สาธุเด้อขอให้เธออย่าได้เฝ้ามีภัยจงไปก่อนเขาคนเข้าใจแต่นำหัวใจมาเคยกันได้บ่ สิได้บ่น้อ มักน้องบ่น้อ ละน้อ อีกหนึ่งผลงานเพลงค่ะ ร่วมสนุกกับพวกเราได้นะคะ กอดหมอนข้างที่ใต้กอดกอดอายสุขใจหลายที่นอนกอดอายสุขคืนมันเห็นหน้า ให้มายิ้มให้ก็ลืม บ่อยากตื่นก็จังมีความสุขหลายคิดพ่อนะ คิดใจยำน้องนี่น้อ กอดแนวอ่อนสองแขนกอดแขนน้อง ติดอ่อนตอนยำนอนอยากเอาแขนกายชายเอ้ยชายไอ้ละคือจังกอดหมอนไอ้ละคือจังกอดหมอ เอาแดนเซอร์เสียงมาหน่อยแดนเซอร์มา ปานใดน้อยสิขอแล้วอายสิมา หาแรงน้องก็แค่ได้แต่ฟังฮอนหันมาอายมือแดงๆสิแห่วอนเสียงกันลอนผู้ที่หัวว่าโอเคนอไอเอ้ยไออย่าไหลอย่าเลยหาดุน พอสิงบอนจะเข้าก็หนาวละนอ หันมาอายสุขใจที่น้องรอทุกคืนนอนน้องนี่น้องก็นอนกอดแต่หมอนน้องนี่น้องก็นอนกอดแต่หมอน โอ้โห ขอบพระคุณแดนเซอร์หน้าเวทีด้วยนะคะ สุดยอดมากๆ ปาได้น้อยสิขอแล้วอายสิมา หาแรงน้องก็แค่ได้แต่ฟังฮอนหันมาอายมือแดงๆสิแห่วอนวอนเสียงกันลอนผู้ที่หัวว่าโอเคนอไอไอไออย่าไหลอย่าเลยหาดน พอสิงบอนจะเข้าก็หนาวละนอ หันมาอายสุขใจที่น้องรอทุกคืนนอนน้องนี่น้องก็นอนกอดแต่หมอนน้องนี่น้องก็นอนกอดแต่หมอน ปานใดน้อไอ้สิขอแล้วไอ้สิมา หาแรงน้องก็แค่ได้แต่ฟังฮอนหันมาอายมือแดงๆสิแห่วอนวอนเสียงกันลอนผู้ที่หัวว่าโอเคนอไอ้ไอ้ไอ้อย่าไหลอย่าเลยหาดน พอสิงบอนจะเข้าก็หนาวละนอ หันมาอายสุขใจที่น้องรอทุกคืนนอนน้องนี่น้องก็นอนกอดแต่หมอนน้องนี่น้องก็นอนกอดแต่หมอนน้องนี่น้องก็นอน กอดแต่หมอน โอ้โห มีใครยังกอดหมอนอยู่มีไหมจ๊ะ ยินดีด้วยกับคนโสดนะคะ ไหนขอดูลีลาท่าเต้นแดนเซอร์ข้างล่างหน่อยได้ไหม ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้า สอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องเจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นอ้ายมาบ้านผีสิงน้องก็ยังตามหาเลี้ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจแท้จนมายังเสน้ำตาแข็งก็ลองหาบ่อยากเห็นพัดมาพออายมาดู ไผน้ออยู่ข้างแดงดึงน้อง นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันมาอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึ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 ง ตกตะลึงไอ้มีคู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วใจเลยแป้วให้บ่เศร้าเจ็บใจเราขอมาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมายิงเกิดสัญญานัดเจอบ่เห็นอายบ่เห็นอาย ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้า สอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องเจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นอ้ายมาบ้านผีสิงน้องก็ยังตามหาเดี๋ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจแท้เด้จนมายังเสน้ำตาแข็งก็รอบ่อยากเห็นพัดมาพออายมาดู ไผน้องอยู่ข้างเด้ง นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันมาอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาจากอายุข้างเด้งดึงอะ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 เด้งดึง ตกตะลึงไอ้มีคู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วใจเลยแป้วให้บ่เศร้าเจ็บใจเราขอมาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมายิงเกิดสัญญานัดเจอบ่เห็นอายบ่เห็น อ ขอบพระคุณเสียงปรบมือที่ดังสนั่นหวั่นไหวเลยนะคะ เราสวัสดีพี่น้องแฟนเพลงค่ะ โอ้โห ขอบพระคุณสำหรับรางวัลนะคะ ขอบคุณค่ะ กล้องอยู่ตรงไหนคะ <laughs> โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สำหรับเงินรางวัลที่มอบให้กับพวกเรานะคะพวกเราสัญญาว่าจะใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะคะ ก็ อนุโมทนาบุญด้วยบางทีมันก็ไปร่วมทำบุญนะคะ ก็ ขอให้มีความสุขมากๆกับพี่น้องแฟนเพลงที่นำรางวัลมาให้พวกเรานะคะ ฝากหน่อยได้ไหมคะ ฝากก่อนนะ
เอา
เอ้ยฝากเฉยๆ
เขาฝากเฉยๆลงไปทำไม
อุ้ยมีเสียงกลองด้วยเหรอ
โอ้ เอาทำไมหัวหน้าว่างั้นครับ
ฮะ
ปกติ
คือปกติพวกเราไปแสดงแบบเต็มวงนะคะที่จะมีเครื่องดนตรีด้วย แต่ว่าวันนี้มาแบบ ไม่เต็มนะคะ มาไม่เต็ม
<laughs> แบบเขาเรียกแบบมินิหรือเปล่าฮะ
ฮะ
เขาเรียกแบบมินิมาแบบมินิ
เอาแบบมินิเหรอนึกว่าแบบไม่เต็มไม่ใช่เนาะอันนี้มาแบบครึ่งเดียวนะคะ อีกครึ่งหนึ่งไปเลี้ยงลูกอยู่บ้าน
โอ้โห
<laughs> ขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับ รางวัลนะคะ ถือไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมันเสียอ้าว ถือไว้ก่อน นะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะพี่น้องแฟนเพลง วันนี้นะคะมางานโอท็อปนะคะ ได้เดินซื้อสินค้าอะไรหรือยังเอ่ย ใครได้ของอะไรกลับบ้านไหมคะ อย่าลืมนะคะติดไม้ติดมือ พี่น้องชาวไทยของเรามีของดีมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นผลไม้ เป็นอาหารนะคะเป็นเสื้อผ้านะคะไม่ว่าจะเป็นสินค้าโอท็อปมากมายนะคะ สามารถที่จะเดินนะคะแล้วก็ซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านได้สำหรับใครพี่น้องแฟนเพลงท่านใดที่อยากจะซื้อแต่ว่าไม่รู้จะซื้ออะไรดีนะคะแล้วก็ไม่รู้จะซื้อไปฝากใครฝากพวกเราได้นะคะ
โอ้โหโอ้โอ้ขนาดเพิ่งพูดจบไปเลยเนี่ย โอ้สุดยอดมากเลยนะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมานี่มานี่
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้มะม่วงน้ำปลาหวาน
โอ้โห โอ้พอดีเลย
ต้นหอมจาก ไสเหรอ
สมุทรปราการหรือเปล่าครับ
ใช่ไหมคะจากสมุทรปราการนะคะโอ้โหขอบคุณนะคะมะม่วงเปรี้ยวไหมคะ เปรี้ยวมากเดี๋ยวไม่เชื่อนะคะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ถือไปก่อน
โอ้โหกล่องใหญ่ก็มี กล่องเล็กก็มี
คือ มะม่วงเปรี้ยวหรือว่ามันหรือว่าอร่อยหรือเปล่านี่ต้องได้ทดลองนะคะฝากไว้
ต้องทดลองก่อนใช่ไหมฮะ โอ้โห ลองดูครับอ่ะ โอ้โหอันนี้น่าจะหวานมาก ดูจากตาแล้วนะน่าจะหวานมากๆเลย รู้สึกยังไงฮะ ลองรีวิวอาหารดูว่าอร่อยยังไง
อร่อยครับ
เอาใหม่เอาใหม่เราต้องโฆษณาดีๆ
โอ้ พี่เขาก็บอกอยู่ว่ามันเปรี้ยวไงก็ต้องนี่ของดีมันอยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหมคะของดีอยู่ที่ตรงนี้ นี่แกะเลยมา
โอ้โห โอ้
ช่วงนี้เป็นช่วงโฆษณาสินค้านะคะพี่น้องแฟนเพลง
โอท็อปจังหวัดอะไรจังหวัดไหนนะฮะที่อยากให้พวกเรา แนะนำสินค้าให้นะฮะเรียนเชิญเลยนะครับตอนนี้ โอ้ มันเอา เออมันเอาใหญ่เลยว่ะวันนี้
เดี๋ยว คืออะไร
อันนี้คืออะไร
เปรี้ยวอะ
โอ้ ก็นึกว่าอร่อย สรุปอันนี้คืออร่อยไหม
เปรี้ยว
โอเค อร่อยแล้วแหละ
ไม่ใช่มะม่วงอะเปรี้ยวแต่ว่าอันเนี้ยเนี่ย
น้ำจิ้มเนี่ยอร่อย
เออ
แซ่บค่ะโอ๊ย
โอ้โอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โห
เนี่ยอันนี้อะไรคะเนี่ย อันนี้ยังก่อค่ะ ไก่ย่างเขาสวนกวาง
โอ้โห
โอ้
โอ้โหมาตั้งแต่ขอนแก่นเลยนะครับ
ไก่ย่างเขาสวนกวาง ไก่บ้านย่างใช่ไหมคะชมรมไก่บ้านย่าง สบงไก่บ้านย่างอยู่ตรงไหนคะร้านอยู่ตรงไหนคะเดินไปตรงนี้ใช่ไหมคะ ได้ค่ะอุ้ยได้ส้มตำด้วยเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นไปเลยค่ะ
โอ้อย่าพึ่งครับอย่าพึ่งครับ เดี๋ยวเราเสร็จจากนี้เราค่อยไปนะโอ้วันนี้ขอบคุณนะขอบคุณของดีที่ให้พวกเราได้รับชมกันแล้วก็ชิมกันของจาก
เอาเหรอ
OTOP ฮะ OTOP Trader ครับยกระดับสินค้าเชื่อมไทยสู่สากลครับวันนี้ขอบคุณไปยังกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยครับ
ขอบพระคุณมากๆค่ะที่เมตตาพวกเรานะคะเวียงนฤมลค่ะก็ได้รับโอกาสจากงานดีๆแบบนี้นะคะจาก กระทรวงมหาดไทยนะคะกรมพัฒนาชุมชนก็ให้โอกาสพวกเราทุกๆครั้งเลยนะคะพี่น้องแฟนเพลง มาร่วมสนุกกับพวกเราได้เมื่อสักครู่ผ่านไปนะคะเป็นผลงานเพลงในอัลบั้มของเวียงเองนะคะที่ผ่านไปโอ้พี่น้องแฟนเพลงที่อยู่ตรงนี้ฟังอีสานได้อยู่ใช่ไหมคะ ได้ไหมคะใครได้ขอเสียงหน่อยค่ะ โอ้ยสักให้พูดใต้ดันโดนพุ่นเนาะ โอ้โห ได้อยู่นะคะ ก็เราก็จะพูดสลับกันไปนะคะ อีสานแน่นะคะภาคกลางแน่เนาะนะคะ เพราะว่าโคราชก็เป็นศูนย์กลางนะคะ ระหว่างภาคกลางกับภาคอีสาน เพราะฉะนั้นเราจะพูด ภาษาโคราช ขอยืมไมค์หน่อย อันนี้เขาเป็นคนพิมายนะคะ พี่น้องแฟนเพลงเป็นลูกหลานพี่น้องเองนะคะ ลองทักทายพี่น้องหน่อยได้ไหม
สวัสดีจ้า คนโคราชบ้านเองเด้อ บอกได้ซ้ำนี่แหละค่ะไปอยู่101เอง
โอ้ เออขอบคุณมาก อันนี้เข้าใจอยู่แต่ว่าจะร้องทำไม อันสุดท้ายนี่จะมีหางเสียงทำไม โอ้ อ้าวขอบคุณค่ะตบมือให้กับแดนเซอร์หน่อยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ แล้วก็ เบงอยากจะ ฝากผลงานเพลงนะคะ อยากจะถามความรู้สึกพี่น้องแฟนเพลงหน้าเวทีว่า มีคนเคยอกหักไหมคะ อยู่ในนี้เคยอกหักบ้างไหม เคยมีความรักบ้างไหมคะ เขาจะมองง่ายๆว่าคนที่มีความรักนี่มักจะหน้าตาสดใสมากๆเลยนะคะ ส่วนคนที่มีความรัก แต่ว่าอกหักเนี่ยหน้าตาก็จะเงาๆเหมือนไม่ได้กินข้าวมา3 วัน อย่างเช่นไอ้คนนี้อยู่ข้างหลัง มันไม่ค่อยยิ้มสักทีนะคะ ฝากผลงานเพลงนี้ให้กับพี่น้องแฟนเพลงทุกท่านค่ะ คิดพอ เมื่อที่อ้ายย่างจากน้องไป จนว่ากินข้าวบ่ได้ หัวใจ พัง ลุกนั่งก็บ่มีแห้งยางน้ำตา ย้อย โอบกอดเสียใจ ห่างหวังฝากชีวิตเบิดทุกอย่าง เอา ไว้ สุดท้ายเหลือไว้แค่คำ ลา ไอ้กดเบอร์โทรบอกว่า คิดฮอดกันหลายขอคืนเป็นเจ้าของใจ คือเก่าได้ บ่ สิเฮ็ดจังใดแฟนเก่ากลับใจหวนคืนมางอความเจ็บในใจ คือหลายกะโล ยังคือพอ ยังน้ำตาไหลสิอนุญาตให้เขาคืนดีกับเขาอยู่บ่ หัวใจ ความเจ็บอันเก่าก็ยัง บ่หาย จากสิตอบใจว่าจังใด ยังบ่ฮู้ เลย ถามใจอีกเทื่อ ผู้แม่ก็ยังเจ็บอยู่ ลังเลใจบ่กล้าสู้ หักอายยันตายย้อนคำว่าเจ้า อายกดเบอร์แล้วโทรบอกว่า คิดฮอดเพิ่นหลายขอคืนเป็นเจ้าของใจ คือเก่าได้ บ่ สิเฮ็ดจังใดแฟนเก่ากลับใจหวนคืนมางอความเจ็บในใจ คือหลายแท่นอ ยังคือพอ ยังน้ำตาไหลสิอนุญาตให้เขาคืนดีกับเขาอยู่บ่ หัวใจ ความเจ็บอันเก่าก็ยัง บ่หาย จักสิตอบใจว่าจังใด ยังบ่ฮู้ เด้อ แฟนเก่ากลับใจ แต่ไม่ต้องกลับมา ขอให้มีความสุขนะ ขอให้เขามีความสุขกับคนใหม่ สิเฮ็ดจังใดแฟนเก่ากลับใจหวนคืนมางอ ความเจ็บในใจ คือหลายแท่นอ ยังคือพอ ยังน้ำตาไหลสิอนุญาตให้เขาคืนดีกับเขาอยู่บ่ หัวใจ ความเจ็บอันเก่าก็ยัง บ่หาย จักสิตอบใจว่าจังใด ยังบ่ฮู้ เด้อคิดฮอดกับความเสียใจ ก็ยังเถียงกัน อยู่